เชื้อสายอินเดีย
ไปเจอที่ไหนคะคุณพี่พอจะบอก
เจอ
สถานที่ได้ไหม
บอกได้ที่ไปเจอในผับ
ว้ายผับที่ไหนคะย่านไหนทองหล่อหรือเปล่า
ลี่อ่ะไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของผับ
ว้าย
แล้วลี่เป็นคนที่ไม่ได้ชอบเด็กด้วยเจอเขาว่าไม่ชอบ
อ่า เด็กๆเบาๆหน่อยจริงจังแล้วตอนนี้จริงจังแล้วอยากฟัง
อีตานี่ คือแบบว่าไม่ได้ชอบอีตานี่นางก็เป็นเจ้าของผับเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเจ้าของผับ
อ่า ย่านไหนอะแม่บอกได้ไหมอะ
พัทยา
ว้าย
พัทยาแล้วเราพอเราไปเที่ยวนางก็แบบว่า เข้ามาคุยเราก็ไม่คุยเพราะเราไม่ชอบทรงแบบนี้
แล้วแม่แต่งตัวยังไงไป
ก็เราต้องแต่งตัวสวยอยู่แล้วเป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้ว
แล้วเรายืนเต้นยังไงเขาถึงมองต้องเต้นท่า
เออ
ตอนนั้นไม่ได้เต้นเล่นพูลอยู่
ไหน ว้าย
เล่นพูลอยู่
แทงพูซะด้วย
ใช่เขาก็มองเราก็ไม่ได้อะไรเราก็ไปเที่ยวกับเพื่อนเราเขาก็มาคุยลี่ก็ไม่คุยไม่คุยเพราะตอนนั้น
เลิศ
เราก็คบกับแฟนเขาคบเลิกเลิกใช่ไหมก็คบเลิกเลิกก็ แต่พอเราชอบเขาที่เขาแบบ นิสัยนักเลงอ่ะ
อ่า
พูดแบบนักเลงนักเลงอ่ะเรา
แต่เขาพูดเป็นภาษาอังกฤษถูกไหม
เป็นคนตรงๆพูดไทยอังกฤษ
อ่า
เพราะว่าเขาอยู่เมืองไทยมานานแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็
อ่
อ่
เป็น
า
นักธุรกิจด้วยทำพวกอะไรอ่ะ
า
เครื่องหัวใจไปขายโรงพยาบาลอะไรอ่ะเอาอะไร
ที่เกี่ยวกับดูแล
เออ
อ่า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 
เออ
เปลี่ยนถ่ายฟอกหัวใจอะไรไม่รู้ของเขาอ่ะเอออะไรเงี้ยก็
อ่า
แบบเขาก็เป็นคนตรงๆแมนๆแบบเป็นคนตรงๆเราก็เออเราก็ชอบคนแบบนี้ตอนแรกก็ให้เป็นเพื่อนกันก่อน
เลิศ
ให้พี่ซูไปทำ
ตอนหลังเป็นอะไรคะ
ว่าพอคุยคุยไปนางก็บอกว่า I ชอบ you นะ I ชอบ you นะบอกว่าไม่ฉันไม่ชอบคุณฉันไม่ชอบเด็กเออเด็กดูแลฉันไม่ได้นี่ก็ลูกเราเป็นคนตรงๆอยู่แล้วเออแล้วตอนนี้ฉันก็เพิ่งจะเลิกกับแฟนฉันไม่อยากคบใครเอออะไรเงี้ยก็เป็นเพื่อนกันจนเขาก็แบบ
ตรง
เออพาไปเที่ยวก็ไปนู่นก็ช้อปปิ้งให้ช้อปปิ้งไม่เอาฉันจะเอาแต่กับผัวฉันคนเดียวฉันไม่เอาเงินกับแกเอออะไรเงี้ย
ว้าย
ดี
นางก็พยายามจีบแล้วก็เออก็คบกันเออ
ดีน่ารักตรงชอบ กดได้เลยพี่มดดี้
กดคำว่าซื้อได้เลยนะจ๊ะ อุดหนุนพี่รี่ได้เลยนะจ๊ะนี่ถึงเวลาที่พี่รี่จะต้องไปแล้ว
ถูกต้องพี่ลี่ต้องไปแล้วค่ะทุกคนใครยังไม่กดกดได้เลยนะแม่จ๋า
โอ้ลี่อยากรู้ว่าลี่จะได้100ออเดอร์ไหมเนี่ยมันได้กี่ออเดอร์แล้วเนี่ย
โอ้ต่อเมื่อกี้ได้ไปเกือบ60ออเดอร์แล้วครับอันนี้เป็นตะกร้าใหม่เพราะว่าตะกร้าเมื่อกี้ของหมด
โอ้ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จ๊ะเอ๋สวัสดีจ้าเพราะฉะนั้นใครยังไม่กดกดได้เลยแม่กดตอนนี้ได้เลยบอกเลย
กดตะกร้าแล้วอย่าลืมไปชำระเงินด้วยนะคะที่รัก
อุ้ยขอบคุณมากขอบคุณมากฉันชอบนับมากสวยจ้าจ้าจ้า
กดตะกร้าเราอย่าลืมไปชำระเงินด้วยนะคะที่รัก
อย่าลืมนะจ๊ะว่านับให้กำลังใจนับด้วยนะนับประกวดมิสแกรนด์สระบุรีด้วยนะคะส่งกำลังใจให้พี่ลี่ด้วยนะ
ปีนี้เหรอลงประกวดปีนี้เหรอปกติก็ลงประกวดอยู่แล้วเหรอ
ปีนี้ค่ะพี่รี่ อ๋อเปล่าค่ะ ปกติคือประกวดกันเองสองคนพี่น้องต่อแถว่แล้วก็ประกวดหน้ากล้อง
ใช ใช่
<laughs> ปีนี้ลงจริงก็คือยังไม่ได้ไปเรียนเดินแต่มีรองเท้าละแต่คงไม่เรียนแล้วเพราะว่าพี่ลี่บอกว่าให้มั่นใจ
อ๋อ ต้องมั่นใจทำอะไรก็แล้วแต่คือมั่นใจก่อนลี่ไม่รู้ว่า
จริง
อันนี้ผิวพี่ลี่
ลี่ทำได้ไม่ได้แต่ต้องจำมั่นใจ
ผิวพี่ลี่จริงๆพี่ลี่ไม่ได้พอกผิวครับอันนี้คือผิวเขาเลยคือเขาเป็นคนผิวสว่างกระจ่างใสมากๆเลยแม่อันนี้พูดเลย
เมื่อไหร่จะสอนคุณนับอ้อนพิมมี่พิมพุทธพิมมี่ คือหนูก็อยากอ้อนแบบพี่ลี่เป็นแบบที่รักขาอย่างนี้เนาะ
ไม่ลี่จะบอกว่าเมื่อก่อนลี่เป็นเหมือนพี่แพทนี่แหละ
อ่า
จริงๆลี่เป็นเหมือนพี่แพท เป็นคนแท็กคือดีกับทุกคนยกเว้นผัว
อุ๊ย
จริงๆเราดีกับทุกคนแต่ยกเว้นผัว
อุ๊ยมองเลยเหรอคุณมองเลยเหรอ
คือ ไม่ได้เพราะว่าเราต้องสามารถคุมผัวได้อะ
อ่
ความรู้สึกมันต้องเป็นอย่างนั้นอะ
เอ้ย
า
ต่อให้คุณจะให้เงินฉันอะแต่ฉันก็ไม่ได้แคร์เงินคุณอะเพราะว่าฉันรักตัวเองมาก
อ่า
ทำอะไรก็ได้ฉันต้องไม่เจ็บปวดไปมากกว่าเงินที่คุณให้ฉันมา
อ่า
มันเป็นอย่างนั้นจนกระทั่ง มันรู้สึกผิดไงพอเราได้นั่งสมาธิแล้วอะ แล้วมันก็ได้เห็นนิสัยของเราว่าเอ๊ะทำไมแค่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราไม่ทำให้เขาอะเขาก็สอนเราดีนี่นาเขาก็เป็นห่วงเราเขาไม่อยากให้เราทำงานเขาไม่อยากแล้วทำไม
อืม เราถึงเป็นอย่างนี้กับเขา
เราถึงเป็นอย่างนี้ที่เสียที่แบบว่า เขา ถ้าเขาบอกว่าเขาดูแลเราจนเหนื่อยอะรีบบอกเลิกเลยนะ ที่บอกเลิกเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ
บอกเลิกเพราะว่าไม่อยากให้เขาเหนื่อย
เหนื่อย
บอกเลิกเพราะว่าอยากให้เขาไปเจอคนที่มันดีกว่า
อืม
เพราะลี่ไม่เป็นไรถ้าลี่เลิกกับเขาแล้วชีวิตลี่จะแย่ก็ไม่เป็นไรแต่ขอแค่ว่าให้เขามีความสุขกับคนที่เขาเลือกอะไรกันลี่ความคิดลี่เป็นแบบนั้น
อืม น่ารักมาก
แต่การแสดงของเราออกมันก็เลยแปลกๆไปแต่ใจเราบริสุทธิ์มากอะไรอย่างเงี้ย
เข้าใจ
ใจเราบริสุทธิ์
เอาเป็นว่าพอนั่งสมาธิเราก็นึกได้
ใช่จนทุกวันนี้คือนั่งสมาธิต้องบอกตัวเองคนที่ห้าเข้ามาคือต้องแก้ไข ต้องแก้ไข
คนที่ห้านั่งฟังอยู่ตรงนี้นะ
ต้องยอมรับความรัก ของเขาของหนูให้ได้เพราะว่า
คนเรามันมีทั้งบวกและลบอะเนาะ
เราไปเอาปมของพ่อแม่มา เราไม่กล้ารัก 100% น่ะ
อ่า อ่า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 
เราไม่กล้ารัก100%มันก็เลยมันไม่ยุติธรรมกับพวกเขา
เออ
อืม
เข้าใจเลยโ
อืม
อืม
อ้ดีมากเอาล่ะ4 นาทีสุดท้ายพี่ลี่จะต้องไปแล้วทุกคนเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่กดกดได้ตอนนี้เลยนะแม่นะ
กดตะกร้าตอนนี้เลยนะโปรพิเศษสำหรับหนูลิลลี่พี่แพทใจดีมาก
เมื่อกี้ พี่ลี่อ้อนไปอ้อนมาตะกร้าอันนั้นเต็มแล้วอันนี้เปิดตะกร้าใหม่ให้อีกหนึ่งรอบนะแม่นะ อันนี้เปิดตะกร้าใหม่คุณนับกับคุณลิลลี่มีความน่าจริงเขาหน้าโครงเดียวกันเลยอะ
อันนี้ลิลลี่อันนี้ลิน
เขาหน้าโครงกันเดียวเลย
ลินเล่า
เล่นละ
อย่าลีนเยอะลูก
เอาเหรอคะแม่ช่วงนี้ลินไม่ได้เนาะ
จริงๆจริงๆจริงๆตั้งแต่ที่ทำงานมาคือแบบไม่เคยได้กระดื่มสักกระติดเลย
อืมเราเอาเวลาไปพักเนอะ
อืมใช่คือเข้าใจเลยว่าเออการทำงานแบบเยอะๆนี่มันแบบการนอนมันสำคัญมากๆเลยมัน่สำคัญจริงๆเลย
อ่ะใช
แล้วตอนนี้ happy ไหมถืออันนี้ถือว่าสิ่งที่เราตั้งมั่นว่าเราอยากมาอยู่ในวงการหรืออะไรเงี้ยอันนี้ถือว่าสำเร็จยังณตอนนี้ถือว่าสำเร็จ
แค่หนึ่งระดับ
เฮ้ยแต่หนูก็ว่าไปไกลแล้วนะแบบ
ถ้าเป็นเรามองเข้าไปเรามองว่าโหลี่ตามฝันได้แล้วอันนี้คือฝัน
ถ้าระดับที่ลี่ถ้าระดับที่ลี่ต้องการก็คือ ลี่ต้องหาเงินดูแลครอบครัวลี่ได้ทั้งหมด
เอ้ยอันนี้ก็วิ่งวันละสี่งานหนูว่าก็ได้อยู่นะ
อ๋อ อันนี้ได้แล้วนะ
คือ หาขาเป็นนักธุรกิจ ให้ได้อะ
อ๋อ
โดยที่ไม่ใช่ เราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ แสงเราจะหมดใครจะจ้างงานเราถูกไหมสิ่งที่ลี่ต้องทำก็คือลี่จะต้อง
อืม
หาจุดยืนของลี่ให้ได้เพื่ออะไรเพื่อน้อง
อ่า
เพื่อน้องทั้งสามคนเพื่อแม่เพื่อพ่อเพื่อลูกเพราะครอบครัวของลี่ทำอะไรไม่เป็นนะทุกคนไม่มีใครทำอะไรเป็นนะมีแค่ลี่คนเดียวที่ทำเป็นลี่จึงต้องพยายามสู้เพื่อพวกเขา
อ่า
ต่อให้ลี่จะโดนโกงขนาดไหนลี่ก็จะสู้เพื่อพวกเขา
ละณสมมุติว่าณวันเนี้ย
และถ้าลี่เป็นอะไรไปน้องจะเป็นยังไง
เรางานเยอะขนาดนี้แล้วอะเรายังจะตั้งใจจะขายน้องหงฟ้าไหม
ลี่อยากขายน้องหงฟ้าเพราะว่าจะเอาเงินมาทำธุรกิจทำแบรนด์ทำอะไรเป็นของตัวเอง
อ๋อ
มันต้องรีบมันอยากเริ่ม
อยากทำอะไร
อ๋อเหรอ
ลี่ไม่รู้ว่าลี่จะทำอะไรได้อะไม่รู้อะ
ออนออนออนเผื่อมีคนบอก
ก็ให้ FC สอนลี่ละกันว่าลี่ควรที่จะทำอะไรเพื่อให้ลี่ เป็นเสาหลักที่แข็งแรงของครอบครัวจริงๆอะ
เออ
แล้วการที่ลี่อยากมีเงินเยอะๆอยากมีเงินมากหนึ่งอย่างก็เพื่อครอบครัวจริงแต่สิ่งที่สำคัญคือลี่อยากมีเงินเยอะเพื่อไปบำรุงพุทธศาสนาเพื่อ
อืม
อ่ะ
ช่วยเหลือสังคมนั่นคือเป้าหมายของคำว่าเงินมันคือค่าของคำว่าเงินเพราะ ลี่เคยมีทุกอย่างแล้วเงินไม่ได้ทำให้ลี่มีความสุขขนาดนั้นนะ
นี่หลายๆคนบอกลองเสื้อผ้าไหมมีในใจไหมเสื้อผ้าอาหารเสริมหรือเป็นธุรกิจแบบไหน
อืม ไม่ ตัวลี่มีปัญหาคือเรา คือก็อย่างที่บอกนั่นแหละเราผิวพรรณดีแต่ข้างในมันไม่ได้ดี
อ่า
คือลี่จะลองถามตัวเองก่อนว่าข้างในลี่ต้องการอะไร อืม
อ่า
ลี่อยากบำรุงอะไรข้างใน
ข้างในเออเออเออ
ลี่อยากบำรุงอะไรข้างในให้มันออกมาได้ลี่กำลังคิดอยู่
เข้าใจเพราะว่ากว่าจะมาเป็นคู่เนี้ย
อืม ใช่มันไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้อืม
ก็ต้องถามว่าไม่ใช่ นี่เลยคำอันนี้ดีมากลี่เหมือนพี่แพทเลยว่าไม่ใช่อะไรก็ได้เพราะตอนนั้นเนี่ยคนก็บอกว่าพี่แพทแต่งตัวเก่งไปทำเสื้อผ้าไหม แต่เราทำเพราะไอเดียเราไม่มีเราเป็นคนที่เห็นแบบอะแล้วเราแบบเออฉันอยากใส่
ใช่ มันต้องอยากทำก่อน
แต่ไม่มีไอเดียที่จะมานั่งว่า สายเดี่ยวเหรอผ้าอะไรเหรอคือไม่มีความรู้
ใช
ถูกไหม่ลี่เราอะเสื้อผ้าบางคนบอกว่าทำไมพี่แพทไม่ทำเสื้อผ้าพี่แพทแต่งตัวทุกวันอะไรอย่างเงี้ยบางคนเวลาแต่งแล้วคนมาถามว่าของอะไร
อืม
แต่ในหัวเราไม่มีความรู้เรื่องดีไซน์
อย่างลี่มีปัญหาเนี่ยปัญหาคือหลังเรามีลูกแล้วเราจะปวดหลังปวดขา
ไม่มีเลย อ่า
ลี่จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อแบบมันต้องมีตัวหนึ่งที่มันทำให้ไม่เจ็บอ่ะ
ที่ ที่แบบ
มันก็ต้องหาให้ได้อะถ้าหาไม่ได้ก็จะไม่ทำแต่ถ้ามันได้มันก็จะทำ
เข้าใจคือจะทำในสิ่งที่เราอยากทำจริง
อืม
แล้วเราชอบแล้วเราเป็น
ใช่เพราะว่าเรามี
ๆและเราได้กิน
จริง
ปัญหา
จริงๆเพราะถ้าเกิดทำอะไรสมมติว่าอะอีกอย่างหนึ่งถ้าทำออกมาแล้วตัวเองไม่ได้ใช้อ่ะแค่ทำออกมาขายปัญหาหลักๆคือความน่าเชื่อถือก็ไม่มี
อืม ใช่ไม่มี
เนี่ยไอเดียเหมือนกันเลยอุ๊ยวันนี้ขอบคุณมาก6 โมงแล้วพี่ลี่ต้องไปแล้วโอ้โหวันนี้ปังมาก
ๆพี่ต้องไปแล้วอ่ะ
พี่ลี่ปังมากเพิ่งสั่งมาเลยพี่ผมบอกสั่งมาเลย
สั่งอีกได้เพราะว่าเซตนี้คุ้มนะคะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่นะคะที่สนับสนุนลี่นะคะ
โทรตามพี่บุ๋มให้หน่อย
ขอบคุณที่พี่เอาไปลองรับประทานเลยนะคะ มันกินง่ายมันอร่อยด้วย ที่สำคัญนะ มันไม่มีแป้งเลยนะทุกคน คือแบบชงลงไปในน้ำมันละลายเลยอะแค่คนหนึ่งแค่คนก็ ละลายแล้วอะนะทุกคนเชื่อลี่คือพี่แพทอะก่อนที่ลี่จะมาวันนี้พี่แพทส่งไปให้ลี่แล้ว
อ่า
แต่ลี่ไม่ได้มีเวลากินลี่เพิ่งได้กินวันนี้แหละลี่ไม่โกหกแต่ลี่จะกลับไปกิน แต่ถ้ากลับไปกินแล้วมันดี ขอเวลา7 วัน พี่แพทคะ
เจอกันอีก
จ้างหนูอีกนะ
มาพี่ลี่น่ารักมาก
หาคิวก่อนพี่ลี่ต้องหาคิวก่อนอย่างแรกอ่ะ
ขอบคุณมากทุกคนทุกคนรัวหัวใจให้พี่ลี่เร็วขอบคุณพี่ลี่มากคร
ขอบคุณทุกคนครับ
ับ
ขอบคุณพี่แพทครับ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณเจ้าที่ที่บ้านนะคะ หนูส่งบุญให้เจ้าที่นะคะ
เออ
ขอให้พี่เพชรปังๆ พี่แพทปังๆ แล้วขอให้ชีวิตพี่แพทปัง
เจ้าที่ที่นี่แรงมากนะรู้ยัง แรงจริงเจ้าที่ที่นี่
ค่ะ <laughs> ทุกคนค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ รักที่สุดนะ ถ้าวันนี้ใครที่มีความทุกข์อยู่ ขอให้ทุกคนได้รับพลังความสุข เรียนรู้ความทุกข์อย่างมีความสุขนะคะ
เฮ้ยสุดยอดคุณนะ นะพี่ถ่ายรูปกูให้หน่อยสามคน
มาพวกเรามาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปให้หน่อย
เอาล่ะสาธุด้วยนะทุกคนค่ะอย่าลืมสาธุนะแล้วก็
สาธุแล้วพี่